สวัสดีค่ะ พบกับ channel ปิยาพร เทพราชาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ก็จะมีเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันลอยกระทง ซึ่งจัดอยู่หน้าบ้านเราบ้านเราเป็นมันมีสระอยู่เนาะ วันนี้ก็จะมาแจกสลาม วันนี้เป็นวันลอยกระทงเลยจะมาแจกสลามอุ้ย อุ้ยอย่าดีแม่ มีแค่สูตรเดียวเนาะ เป็นสูตรหมากฝรั่งเนาะ อันนี้เราก็จะพูดดังหน่อยนะ คือสู้เสียงลำโพงไม่ได้ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรหมากฝรั่ง ติดมือนิดๆนะคะ ถ้าเกิดนวดไปนวดมา มันจะไม่ติด แจกนะคะ แจก สีนี้นะคะ กติกากดไลค์คลิปนี้ เอ้ย กดไลค์ทุกคลิปของ channel เรานะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็เม้นนะคะ1 2เช่น channel คลิปแรกเลยอะ ใน channel เราอะนะ กดไลค์เฉพาะคลิปแรกก็ต้องเขียน1คลิป2ก็ต้องเขียน2คลิป3ก็ต้องเขียน3นะคะ จนถึงคลิปนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าคลิปที่เท่าไหร่แล้วต้องไปนับดูนะ ต้องเรียงวันที่ด้วย ถ้าเกิดนับผิดวันเราจะไม่เขียนชื่อนะคะ เพราะเราจะจับฉลาก เม้นชื่ออายุ จังหวัด แล้วก็ แค่นี้นะคะ ID Line ด้วยนะ แล้วก็ก่อนที่จะเขียนชื่ออะไรพวกนี้เสร็จนะ ก็ให้ ทำตามกติกาของเราคือกดไลค์ทุกคลิปนะ แล้วก็เขียน1 2 3นะ เช่นคลิปที่1ก็ต้องเขียน1นะคะ ขอโหดแจกจริง ไม่รวมค่าส่งเลย เนื้อดีมากนะคะ เป็นของสูตรเด็ดของทางร้านเลย เราจะจัดเฉพาะกิจที่มี วัน ประเพณีอะค่ะ เราจะแจก ฮาโลวีนเราไม่ได้แจกนะคะ คือไม่รู้ว่าจะแจกอะไร หูเบาแล้วอะ ฟินนะ เนื้อแบบนี้เลย มีแค่2คนที่ได้ เพราะมี2กระปุก ยืด มากๆเลยอะ ค่ะ แล้วก็จะมาใส่กันนะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้เท่ากัน
ทีแรกที่อีกใส่เอียมถ่ายรูปว่าแม่หนูใส่ได้นะ
นี่
แล้วหนูให้แม่ซื้อมาทำไมเนี่ยแทนที่จะเอาไปเปลี่ยน
น่ารักนะคะ
มาแล้วเนี่ยนั่นแม่ซื้อเองนะ